ครับวันนี้พามาดูขบวนแห่เทียนขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขนะครับ ด้านหน้าขบวน ก็จะเป็นพานพุ่มแล้วก็ รูปพระฉายาลักษณ์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ตามด้วยขบวนธงชาติ แล้วก็ ขบวนธงตาสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ ธง เสมาธรรมจักรนะครับ ตามด้วยขบวนป้าย นะครับ ตามด้วยป้ายองค์การบริหารตำบลศรีสุขนะครับแก่ คุณอาและน้อง ท่านผู้ช่วยนะครับ แล้วก็แม่ปื้มกับน้องตา นะครับ แม่นิวตันและป้าแทนนะครับคุณครูนาลีคุณครูหลวงนะครับ creator เหมือนกันนั่น แล้วก็ มีคุณครู ศรีสุขของเรานะครับ คุณครูแมม สวยๆทั้งนั้นเลยมื้อนี้ นะครับ ขบวน พวก ห้ามสูบบุหรี่ยาเสพติดไปครับ แล้วก็ ขบวน เป็นขบวนของ พี่น้อง ชาวบ้านแล้วก็ คณะผู้บริหารนะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขนำทีมโดยท่าน นายกนักเรียนสมัญญานะครับแล้วก็ท่านผอ.โรงเรียน ศรีสุขวิทยาของเรานะครับ และท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านสอบตทุกคน แล้วก็ขบวนนางรำนะครับของ ในครูนิติออนนะครับ จากบ้านผำโรงเรียนศรีสุขวิทยาแล้วก็ขบวนรำนะครับ ของหมู่บ้านนะครับท่านปลัดนะครับพิธีการคงสุขนะครับ แล้วก็ ขบวนรำนี่ก็เป็น คุณป้าอ้อยยิ้มหน่อย นะครับ โอ้นี่นางรำนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับ โอ้ สวยน่ารักนะครับ เนี่ยแล้วก็เป็น กลองยาวนะครับ ขบวนแห่กลองยาวนะครับกลองยาว สอนดนตรี โอ้ ลองโต้กลับมา นี่เนี่ยเลย เป็นขบวนชาวบ้านนะครับ ร่วมแห่ โอ้ยครับนี่รถ เทียนนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลสุข จัดโดยครับนางเทียน ครับ คณะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สอบตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ โอ้ยมีแต่คนรอๆเนาะวันนี้เนาะ ป้าย ของ เดี๋ยวอสมนะครับจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีสุขนะครับ นี่ครับโอ้นางเทียนคือมางามแท้นะครับ นี่นางเทียนนะครับของอสมมันมาเนี่ย <laughs> โรงเรียนไหนนี่ ศรีสุขป้ายโรงเรียนศรีสุขนะครับอันนี้ เป็นเด็กนักเรียนนะครับ แล้วก็ สุดท้ายของขบวนเป็นโรงเรียนบ้านหนองดุมสวัสดีครับผม โรงเรียนหนองดุมนะครับก็มี คุณครูนะครับ ผู้สาวสวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นการแห่รอบโบสถ์นะครับ โบสถ์ของวัดบ้านหนองดุม นี่ครับ เป็นนางรำนะครับ เป็นนางรำ มาลัดขึ้นหาย ไม่เปลี่ยนตำแหน่งเร็วแท้ เป็นผอ.คอรอละ
เดินเร็วมากเลย
มีสองคนนี้เนาะ <laughs>
ต้องให้เริ่มหอแล้วเพลงเนี่ย มันเมื่อยมันยิ้มให้เจ้านี่แหละ ก็ต้องแห่